ตำรวจไซเบอร์สอบปากคำ 93 ผู้ต้องหาขบวนการคอลเซ็นเตอร์ออกหมายจับบอสชาวจีน 2 คน รับตัดไฟตัดเน็ตเห็นผลดี โดยพลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวถึงกรณีรับตัวคนไทย 119 คน ร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาดำเนินคดีว่า เมื่อคืนนี้ตำรวจไซเบอร์ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นหญิง 48 คนมาสอบปากคำที่ไซเบอร์ ส่วนผู้ต้องหาชายอีก 45 คน ถูกแยกไปควบคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองนนทบุรี 25 คน สภ.ปากเกร็ด 10 คน สน.ทุ่งสองห้อง 10 คน ซึ่งจะทยอยนำตัวเข้ามาสอบปากคำ สำหรับคดีนี้ตำรวจไซเบอร์ได้ไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับ 102 หมาย แบ่งเป็นคนไทย 100 หมาย ส่วนอีก 2 หมายเป็นบอสชาวจีน ซึ่งบอสชาวจีน 2 คนนี้ยังไม่ถูกทางการกัมพูชาผลักดันออกนอกประเทศ แต่เป็นทางการไทยที่สามารถสืบสวนสอบสวนจนศาลอนุมัติออกหมายจับให้ได้ ซึ่งบอสชาวจีน 2 คนผู้ต้องหาที่เป็นคนไทยให้การว่าเป็นหัวหน้าขบวนการที่ใช้อาคารภูตาสวน ซึ่งตั้งอยู่ในปอยเปตจะใช้หลากหลายวิธีในการหลอกลวงผู้เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นกองร้อยปอยเปตหรืออ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ สำหรับคนไทย 100 คนพบว่ามี 7 คนที่ถูกออกหมายจับมาก่อนหน้านี้ อีก 93 คนเป็นหมายจับใหม่ที่ทางตำรวจไซเบอร์ไปขอหมาย ส่วนคนไทยที่เหลืออีก 19 คนพบว่าเป็นเยาวชน 4 คน อีก 15 คนยังไม่พบว่ามีการกระทำความผิด เพิ่งจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม ส่วนพฤติกรรมการผูกชักชวนหรือหลอกลวงนั้น ต้องรอการสืบสวนต่อไป สำหรับกรณีที่ทางรัฐบาลมีการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต ฝั่งชายแดนนั้น ถือว่าสถิติการรับแจ้งความออนไลน์ลดน้อยลง จากเดิมวันละ 1,200 คดี เหลือเพียงวันละ 900 คดี บางวันก็เหลืออยู่ 700 คดี แต่ก็ถือเป็นตัวเลขที่ยังเยอะอยู่ จึงขอประชาชนมีความระมัดระวังให้รอบคอบ
46 เคส ID เนี่ย มูลค่าเนี่ยก็เป็นหลักหลายสิบล้านนะครับ อันนี้รวมจาก 46 เคส ID ก่อนนะครับ
มีบุคคลสำคัญที่ตกเป็นเหยื่อใน 46 ID ไหม
ตอนนี้ยังบุคคลสำคัญก็สำคัญทุกคนนะครับ ผู้เสียหายนะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลที่พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเนี่ยยังไม่พบนะครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับไอ้แก๊งคอยเฟสอ่ะไอ้ตำรวจคอยเฟสอ่ะมีอยู่ใน 63 ท่านหรือว่า102 ท่าน
ตอนนี้ขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งนะครับ